กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับเกษตรริมรั้วบ้าน Garden Corner by หนึ่งช่องที่รวบรวมความรู้เกี่ยวกับกุหลาบมาฝากเพื่อนๆค่ะสำหรับใครที่เพิ่งมารับชมวันแรก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลา ลงคลิปใหม่ๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็จะเอาวิธีการดูแลกุหลาบสายพันธุ์หนึ่งมาฝากนะคะ นั่นก็คือกุหลาบโป๊บจอห์นปอลที่สองนะคะสำหรับประวัติของกุหลาบสายพันธุ์นี้นะคะ ก็คือเป็นกุหลาบที่ ตั้งชื่อเพื่อเป็นที่ระลึกถึงสมเด็จพระสันตะปาปาจอห์นปอลที่สองนะคะ โดยดอกกุหลาบนะคะจะเป็นกุหลาบสีขาวบริสุทธิ์ค่ะ ที่สว่างไสวพร้อมด้วยกลิ่นหอมสดชื่นค่ะ ได้รับการคัดเลือกเป็นพิเศษนะคะ เป็นกุหลาบสัญชาติอเมริกันนะคะ ลักษณะเด่นของเขานะคะก็คือกลีบดอกจะเป็นสีขาวค่ะ กลิ่นหอมส้มเข้มข้นนะคะ กลีบดอกจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ กลีบค่ะ เส้นผ่าศูนย์กลางดอกนะคะ เฉลี่ยถึง ห้าจุดเจ็ดห้า นิ้วเลยทีเดียวนะคะ ดอกค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดบานเต็มที่เนี่ย กลีบเนี่ยจะมีกลีบ ถึง สี่สิบเอ็ด กลีบขึ้นไปค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นดอกเดี่ยวนะคะ ดอกบานเป็นกระจุกตลอดทั้งฤดูกาล ช่อดอกมีลักษณะแหลมและรีค่ะ
สำหรับข้อมูลที่อ่านให้ฟังก็คือเป็นข้อมูลที่ต่างประเทศเขาบันทึกไว้นะคะ ส่วนอันนี้เนี่ยเป็นของประเทศไทยนะ ก็คือว่า ถ้าขนาดดอกของประเทศไทยนี่ค่ะ ถ้าเกิดอากาศไม่ร้อนก็อยู่ที่ประมาณ สอง นิ้วถึง สาม นิ้วนะคะ ลักษณะดอกก็จะเป็นปลายแหลมแบบนี้ละค่ะ แล้วก็ตรงกลางก็เป็น แหลมๆนะคะ เวลาบานก็จะม้วนๆแบบนี้นะคะ แล้วก็กลีบดอกนะคะ ก็จะ เป็นลักษณะสีขาวตรงกลางเป็นสีออกครีมครีมเหลืองครีมนะคะ สำหรับต้นนี้นะคะ หนึ่งสั่งซื้อผ่านออนไลน์มานะคะ เริ่มแรกเลยเขาจะมีกิ่งสูงประมาณ
ประมาณ สามสิบ เซนติเมตรนะคะ ราคาเฉลี่ย สามสิบบาท
แล้วก็ดอกก็มีมาเลยนะคะ ประมาณสามดอก มาถึงก็ยังคงบานอยู่นะคะ เป็นดอกตูม แต่ว่าก็ไม่ไม่ได้ร่วงหรือ เหี่ยวเหมือนสายพันธุ์อื่นนะคะ ก็ดอกถือว่าค่อนข้างทนทานอยู่ทีเดียวนะคะ มาก็ยังคงบานสวยอยู่นะคะ เนื่องจากอากาศร้อนนะคะ ก็ทำให้สภาพดอกของเขาเนี่ยเล็กลงนะคะ ถ้าอากาศเย็นนะคะ ใส่ปุ๋ยอย่างสม่ำเสมอนะคะ ดอกเขาจะสามารถใหญ่ได้ถึง สาม นิ้วถึง สี่ นิ้วเลยทีเดียวนะคะสำหรับสายพันธุ์นี้สำหรับกลิ่นของเขานะคะ จะเป็นกลิ่นส้มเข้มข้นนะคะ กลิ่นหอมสดชื่นเลยทีเดียวค่ะ สำหรับรอบดอกของเขาเนี่ย ถ้าตัดแต่งกิ่งแล้วนะคะ เขาก็จะแตกยอดแตกตาใหม่ ปลายยอดนะคะ ก็จะกลายเป็นดอกค่ะ หลังจากตัดแต่งจะมีดอกก็คือประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า วันนะคะ เทคนิคสำหรับการซื้อกุหลาบออนไลน์นะคะ จะต้องเช็คให้ดีนะคะว่าพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเป็น มิจฉาชีพหรือเปล่านะคะ แล้วก็พยายามเลือกวันที่ไม่ใช่เป็นวันที่แอปต่างๆเนี่ยจัดโปรโมชั่นนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยกุหลาบของเราอาจจะมาถึงเราเนี่ย ช้านะคะ เราก็อาจจะได้ต้นโทรมต้นเหี่ยวต้นเฉาต้น มีปัญหาได้นะคะ หลังจากซื้อมานะคะ ไม่ว่าจะจากร้านหรือว่าจาก ทางออนไลน์นะคะ แนะนำว่าให้พักต้นไว้ก่อนประมาณ สามถึงเจ็ด วันนะคะ ถ้าให้ดีนะคะ แนะนำว่าให้ตัดแต่งเอาดอกออกให้หมดเลยจะดีกว่าที่จะปล่อยดอกไว้นะคะ โดยเฉพาะกุหลาบต้นเล็กๆนะคะ ถ้าเอาดอกไว้เนี่ย การฟื้นฟูหรือการ เติบโตของเขาเนี่ยจะค่อนข้างช้ากว่านะคะ หรือบางทีถ้าดูแลไม่เป็นก็อาจจะตายได้เหมือนกันนะคะ เหมือนโป๊บจอห์นปอลต้นนี้เนี่ยเขาออกดอกมาเลยนะคะ ตั้งแต่ต้นยังเล็กๆ หนึ่งก็ลองทดสอบดูนะคะ ปล่อยดอกไปเลยสามดอกไม่เด็ดไม่อะไรเลยนะคะ ไม่ทำตามทฤษฎีที่เคยบอกเพื่อนๆนะคะ ปรากฏว่านะคะ ต้นเฉาค่ะเกือบตายนะคะ ดีที่เด็ดออกทันแล้วก็บำรุงเป็นนะคะ ไม่งั้นตายไปแล้วนะคะ ต้นนี้ ด้วยความที่ว่าเขายังต้นเล็กเนาะแต่ว่าถูกบังคับให้ออกดอกเยอะนะคะทำให้เหมือนเขารับไม่ไหวอะเกือบตายไปทีเดียวนะคะ ล่อแร่เลยนะคะ พอได้มาแล้วนะคะ ก็พักต้นสามวันแล้วใช่ไหม เราก็จะ เตรียมการเปลี่ยนดินนะคะ ข้อดีของการเปลี่ยนดินก็คือเพื่อเอาตุ้มรากดินเหนียวที่ใช้เพาะชำกิ่งป่านะคะออกนะคะ ตรงจุดนั้นนะถ้าเกิดเรารดน้ำไม่ดีอะค่ะ มันจะทำให้ต้นกุหลาบเรามีปัญหาในส่วนของรากเดินไม่ดีนะคะ มันจะจับตัวแน่นเหมือนก้อนหินเลยค่ะ รากจะไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตได้ดีเท่าไหร่นะคะ ไม่สามารถจะแตกแตก รากใหม่ๆได้อิสระนะคะ ถ้าเอาออกนี่ก็จะช่วยให้เวลาเราบำรุงกุหลาบของเราเนี่ย ก็จะทำให้กุหลาบเราฟื้นตัวได้ไวแล้วก็เติบโตได้ดีกว่าเดิมนะคะ สำหรับวิธีการเปลี่ยนดินนะคะ ก็คือเบื้องต้นก็รดน้ำในกระถางหรือถุงให้แฉะไว้ก่อนที่จะเปลี่ยนนะคะ อย่างน้อย สิบห้า นาทีนะคะ เพื่อให้ดินอ่อนตัวนะคะรากดินเหนียวที่หนึ่งบอกก็คือเป็นลักษณะอย่างนี้ค่ะ บางทีอาจจะเป็นไม่ใช่เป็นดินเหนียว อาจจะเป็นดินที่มีความละเอียดดินภูเขานี่แหละค่ะ แต่เมื่ออยู่นานๆไปนะคะ เขาจะมีความหนาแน่นค่อนข้างสูงนะคะทำให้ ห่อหุ้มรากกุหลาบของเราเวลาเรารดน้ำก็รดน้ำไปเยอะเกินไป หรือเวลาใส่ปุ๋ยเคมีก็จะทำให้ ดินตรงนี้เนี่ยแข็งขึ้นนะคะ จะทำให้รากกุหลาบของเราเนี่ยเดินเติบโตไม่ดีค่ะ หนึ่งก็เลยแนะนำให้เอาออกนะคะ สำหรับกระถางที่ใช้นะคะ ก็วัดกับ รอบรากนะคะว่า เหมาะไหมกับรากนะคะ ก็พยายามให้เหลือจากขอบกระถางอยู่ประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า นิ้วนะคะ วัดจากรอบทรงพุ่มของรากนะคะ แล้วก็เราจะใช้ตะกร้าขนมจีนนะคะ ในการรองก้นกระถางนะคะ เพื่อให้นะคะน้ำระบายดีแล้วก็พวกวัสดุปลูกที่ดินปลูกกุหลาบนะคะ เขาจะได้ไม่ไหลออกนอกกระถางนะคะ แล้วก็เป็นการยกรากขึ้นมาให้สูงกว่าระดับพื้นด้วยนะคะ ทำแบบนี้ก็จะช่วยลดไม่ให้รากนะคะ ได้รับความร้อนจากพื้นมากจนเกินไปนะคะ ต้นนี้ทำแบบวิธีไม่ถูกนะคะ เพื่อทดลองว่าเป็นยังไงนะคะ นั่นคือหนึ่งนะคะ ไม่ได้ตัดแต่งดอกออกก่อนนะคะ ผลที่ได้ก็คือปรากฏว่าต้นเกือบตุยเลยนะคะ ถ้าเราไม่ตัดแต่งเนี่ยก็อาจจะทำให้ลำบากด้วยนะคะ ในการนำเอามาเปลี่ยนกระถางนะคะ บางทีกิ่งก้านมันระเกะระกะก็จะเกี่ยวเราด้วยนะคะ แนะนำว่าให้ตัดแต่งทรงพุ่มอะไรให้เรียบร้อยก่อนที่จะเปลี่ยนกระถางค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ใช้ดินที่เป็นดินปลูกกุหลาบนะคะสำหรับดินที่ปลูกกุหลาบนะคะ โดยเฉพาะเลยนะคะ จะมีลักษณะอย่างนี้ค่ะ ก็คือเขาจะเป็นขุยมะพร้าวเป็นหลักนะคะ แล้วก็มีแกลบที่ผ่านการหมักมาแล้วนะคะ แล้วก็มีส่วนผสมอื่นๆนะคะ ที่บำรุงกุหลาบ ซึ่งแต่ละร้านก็จะแตกต่างกันนะคะ ส่วนดินยี่ห้อไหนดีสุดหนึ่งไม่รู้นะคะ เพราะว่าหนึ่งใช้แต่ดินอร่อยห้าดาวมาโดยตลอดนะคะ แล้วก็เห็นผลว่าดีตลอดก็เลยไม่ได้เปลี่ยนเลยนะคะ ดินนี้เป็นส่วนสำคัญในการปลูกกุหลาบตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะคะ เหมือนการติดกระดุมเม็ดแรกค่ะ ถ้าเกิดติดผิดนะคะ บอกเลยว่าหลังจากนั้นก็จะผิดไปหมดนะคะ มันก็จะบำรุงได้ไม่ดีนะคะ แล้วก็ทำยังไงก็ไม่เจริญเติบโตเท่าไหร่นะคะ ถ้าดินดีตั้งแต่แรกบำรุงอะไรก็ดีค่ะ รากเดินดีทุกอย่างจะดี แล้วก็โรคต่างๆก็จะทำร้ายกุหลาบเราได้น้อยลงนะคะ เพราะว่ากุหลาบของเราแข็งแข็งแรงค่ะ แต่ถ้าเกิดรากเขาไม่ดีเนี่ย ดินไม่ดี อ่า ที่เกิดจากดินนะคะ ก็อาจจะทำให้เขาเป็นโรครากเน่านะคะ มีอาการใบเหลืองใบไม่สวยนะคะ หรือบางทีก็ดิน ดินแข็งเกินไปอย่างเงี้ย ก็จะทำให้อาจจะการดึงธาตุอาหารไม่ดีปลายใบก็จะแบบไม่ไหม้นะคะ ก็จะมีผลหลายเรื่องเลยค่ะ ลองเลือกใช้ดินที่เหมาะกับที่บ้านดูนะคะ สำหรับหนึ่งก็ใช้ดินอร่อยห้าดาวค่ะ แบบนี้นะคะ ง่ายดีไม่ต้องมาต้องผสมอะไรอีกนะคะ สะดวกดีค่ะ เวลาใช้นะคะ ก็อันดับแรกก็ใส่ลงไปสักหนึ่งใน อ่า สามในสี่นะคะ ก่อนลองวัดดูนะคะว่าระดับที่ใส่เนี่ย มิดรากทั้งหมดหรือเปล่านะคะ อาจจะให้กินพื้นที่ของก้านตอกุหลาบป่าขึ้นมาสักประมาณหนึ่งนิ้วก็ได้นะคะ แล้วก็รากเนี่ยมิดไปนะคะ ก็จะทำให้กุหลาบทรงตัวได้ดียิ่งขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะ ก็รดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ รดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ ระหว่างนี้ก็อาจจะฉีดพ่นนะคะ ยากำจัด แมลงนะคะ หรือพ่นยาป้องกันเพลี้ยไฟก็ได้นะคะ เห็นไหมเนี่ยวันที่สองเฉาเลยค่ะ เกือบตายเลยนะ โอ้โห ใจหายวูบ นี่คือวันที่สองนะ หลังจากเปลี่ยน ปกติกุหลาบที่บ้านนะคะ เวลาเปลี่ยนจะไม่เฉานะคะ แต่หนึ่งว่าเพราะว่าเขามีดอกแหละ เขาสูญเสียน้ำเพิ่มขึ้นนะคะ ทางที่ดีแนะนำนะคะ ให้ตัดแต่งดอกทิ้งไปก่อนนะคะ อย่าไว้แบบนี้นะ ดีนะ หนึ่งไหวตัวทัน เด็ดทิ้งไปก่อนค่ะ ต้นนี้ก็เลยรอดนะคะ ดูเห็นไหมใบเหี่ยวเลยนะคะ ขนาดไม่โดนแดดนะเนี่ย ถ้าหากว่าต้นเขาโอนเอ็นนะคะ ก็หาไม้มาค้ำให้เขาหน่อยนะคะ ถ้าเกิดโอนเอ็นก็อาจจะทำให้รากได้การกระทบกระเทือนด้วยนะคะ เนี่ย ต้องเด็ดดอกทิ้งนะคะ หลังจากเปลี่ยนดินประมาณเจ็ดวันนะคะ งดการให้ปุ๋ยทุกอย่างนะคะ ช่วงระยะที่เราพักต้นเจ็ดวันนี้ค่ะ เพราะว่าถึงจะใส่ไปปุ๋ยทางดินนะคะ เขาก็ไม่สามารถนำมาใช้ได้ค่ะ เพราะว่ารากของเขายังจะเดินเดินไม่ดีนะคะ หรือยังไม่ฟื้นตัวดีเท่าที่ควรนะคะ ดินก็อาจจะสะสมปุ๋ยมากเกินไป เดี๋ยวปุ๋ยจะไปทำลายรากของเขาอีกนะคะ สำหรับโรคและแมลงนะคะ ก็ครบทุกอย่างนะคะ แต่ว่าโรครานะคะ หนึ่งซื้อมาช่วงปลายฝนนะ ปรากฏว่าไม่เห็นราเท่าไหร่นะ สำหรับโป๊บจอห์นปอล แต่ว่าไรแดงนี้ดุมากจากปีนี้ อาจจะด้วยสภาพอากาศแล้งนะคะ ค่อนข้างแห้งอะเยอะ เนี่ยค่ะ เป็นไรแดงเยอะเลย แต่ข้อดีของโป๊บอย่างหนึ่งก็คือว่าเขาแตกยอดแตกตาดีมาก ขนาดว่าหนึ่งไม่ได้ตัดแต่งกิ่งเพื่อที่จะกระตุ้นให้เขาแตกยอดนะคะ แต่เขาก็แตกยอดค่ะ
สูตรปุ๋ยที่ใช้นะคะ ก็มีสองสูตรด้วยกันก็คือ สิบหก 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 นะคะ แล้วก็สูตร ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สิบสี่ ค่ะ ระหว่างสัปดาห์ก็อาจจะพ่นพวกแคลเซียมโบรอนนะคะ อะมิโนสาหร่าย ที อี นะคะ เพิ่มเติมนะคะ เพื่อให้กระตุ้นให้ยอดของเขาเนี่ยยืดแล้วก็ใบเขากลางใบเขาใหญ่ขึ้นนะคะ จะพยายามเลี่ยงปุ๋ยที่ค่า P สูงนะคะ
ถ้าค่า P สูงเกินไปนะคะ ก็อาจจะทำให้การดูดซึมอาหารของกุหลาบเนี่ยชะงักกันไปนะคะ ก็อาจจะทำให้ใบเหลืองใบซีดได้เหมือนกันนะคะ อันนี้ต้องระวังเรื่องการใช้ปุ๋ยด้วยนะคะ เวลาใส่ปุ๋ยก็ใส่แค่เพียงหนึ่งช้อนชาก่อนค่ะ ค่อยๆดูการเจริญเติบโตของเขานะคะ กุหลาบเป็นพืชที่ชอบกินปุ๋ยเยอะมาก แต่ชอบกินทีละน้อยละน้อย แต่บ่อยๆนะคะ ไม่ชอบกินทีเดียวตุ้มตามนะคะ เขาไม่มูมมามนะ เขากินแบบผู้ดีผู้ดีนะคะ กินทีละนิดทีละน้อยเขาจะเจริญเติบโตได้ดีค่ะ อย่าใส่เยอะ ถ้าใส่เยอะมันจะทำลายรากของเขาแล้วรากเน่าค่ะ
อันนี้เป็นปุ๋ยที่หนึ่งใช้นะคะ เพื่อนๆอาจจะใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้นะคะ ส่วนในขวดคาราบาวนี้ก็จะเป็น สาหร่ายนะคะ ปุ๋ยสาหร่ายแอดโอให้มานะคะ เนี่ยค่ะ สีเขียว ก็ผลนะคะ เห็นไหมประมาณสองวันเองนะคะ วันแรกเป็นอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าให้ยืดแบบนี้นะคะ ก็จะต้องควบคุมเรื่องเพี้ยไฟไว้ด้วยนะคะ ถ้ามีเพี้ยไฟก็ทำไม่ได้เหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ หลังจากผ่านไปประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคะ เขาก็ทรงพุ่มใหญ่กว้างแบบนี้เลยนะคะ ดูนะคะ หนึ่งไม้บรรทัด แตกกิ่งก้านเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ แต่ว่าเพี้ยไฟก็ยังคงอยู่นะคะ แล้วก็มีลายแดงอยู่นะคะ ถ้าควบคุมไม่ดีนะคะ ถ้าไม่ต่อเนื่องไม่กำจัดวงจรให้เด็ดขาดก็จะกลับมาค่ะ ลายแดงก็จะทำให้ใบด่างๆแบบนี้นะคะ ถามว่าอันตรายร้ายแรงไหม มันเป็นเหมือนสนิมที่กินเหล็กอะค่ะ อารมณ์ประมาณนั้นอะในความคิดหนึ่งนะ ก็คือว่าเขาค่อยๆทำลายกุหลาบของเรา สมมุติว่ากุหลาบของเราเนี่ยสามารถที่จะ หาอาหารหรือปรุงอาหารได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย นะคะ แต่ว่าถูกทำลายคลอโรฟิลไปก็กลายเป็นว่ามีประสิทธิภาพในการปรุงอาหารน่ะ เหลือแค่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย แทนที่จะโต ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ สำหรับไรแดงนะคะ ส่วนเพี้ยไฟก็จะกินตรงตานะคะ ทำให้ไม่เกิดการแตกตา ทำให้ตาบอดนะคะ หรือไม่ก็ถ้าเกิดแทงยอดมานะคะ ก็จะทำให้ยอดนะคะ บอด หรือไม่ก็ถ้ามีดอกนะคะ เล็ดลอดมาได้ก็จะเป็นดอกที่พิกลพิการไม่สวยไม่งามนะคะ ช้ำๆดำๆอะไรประมาณนี้ค่ะ ใบก็จะหยิกๆนะคะ ดำๆเลอะๆเปื้อนๆยังไงก็ไม่รู้นะคะ พิกลพิการไปนะคะ เนี่ยค่ะ สภาพดอกเป็นแบบนี้นะคะ ก็ถ้าเจอแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดไม่ไม่ได้เร่งที่จะอยากดูดอกนะคะ ก็แนะนำว่าให้เด็ดทิ้งไปเลยค่ะแล้วก็อาการแบบนี้เนี่ยบางทีอาจจะไม่ใช่เกิดจากเพี้ยไฟโดยตรงก็มีนะคะ อาจจะเกิดจากราศีเทานะคะ ซึ่งมักจะเกิดช่วงที่อากาศมีสภาพของหมอกเยอะนะคะ ก็มีผลค่ะ แล้วก็เกิดจากการฉีดพ่นน้ำหรือพ่นสารเคมีที่เข้มข้นเกินไป ก็ทำให้ดอกเป็นสีน้ำตาลแบบนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ก็ถ้าไม่รีบอะไรก็ขอก็เด็ดทิ้งไปได้เลยค่ะ แต่ถ้ายังอยากดูต่อเราก็สามารถที่จะเอากลีบสีน้ำตาลนะคะออกนะคะ แบบนี้นะคะให้ให้เหลือสีขาวนะคะ อย่างเดียวก็สามารถทำให้ดอกยังคงบานได้อยู่ อันนี้เป็นต้นเฮอร์เซอร์กินคิติน่านะคะ ซื้อมาพร้อมกันกับต้นโป๊บเลยนะคะ ตัวอย่างที่จะทำให้ดูก็คือเนี่ยค่ะ ก็คือเอากลีบสีน้ำตาลเนี่ยออกนะคะ ถ้าไม่เอาออกได้ไหมได้ค่ะ แต่ว่ามันอาจจะทำให้ดอกไม่บานได้นะคะ หรือ บางทีถ้าบางบางสายพันธุ์ก็อาจจะบานค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเอาออกจะบานแน่นอนกว่าค่ะ นี่ค่ะ นี่อาการที่แน่นอนแน่นอนนะคะ ของต้นโป๊บนะคะ ที่เป็นต้นโป๊บนะคะ เนี่ยเขาออกดอกแล้วนะคะ ตอนนี้ณตอนนี้เลยนะคะ วันที่หกนะคะ อาการของเขาก็มีอาการกลีบดำนะคะ กลีบแบบสีน้ำตาลแบบเมื่อกี้ค่ะ ก็ใบก็หยิกๆนะคะ ก็คาดว่าน่าจะโดนเพี้ยไฟนะคะ บวกกับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมีน้ำค้างด้วยนะคะ หนึ่งไม่ได้ล้างน้ำค้างก็เลยมีอาการแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ หมอกลงตลอดเลยนะคะ รวมถึง พี เอ็ม ศูนย์จุดห้า เอ้ย สองจุดห้า ด้วยนะคะ ตอนนี้ก็สภาพอากาศเลวร้ายก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ค่ะ อันนี้เป็นลักษณะของไรแดงนะคะ เห็นไหม ใบมันด่างๆอย่างนี้ ถึงเราจะกำจัดไปแล้วนะคะ ใบแบบนี้ก็ยังคงเป็นด่างๆอย่างนี้ค่ะ ใบจะสวยงามได้ก็ต่อเมื่อใบ ที่เกิดจากยอดใหม่แตกยอดใหม่นะคะ ไรแดงเขาจะไม่ชอบน้ำนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีเวลานะคะ พ่นน้ำใต้ใบบ่อยๆ ก็สามารถช่วยลดไรแดงได้ค่ะ แต่หนึ่งอะขี้เกียจนะคะ ก็เลยทำให้ อ่าเป็นอย่างนี้นะคะ ก็เขาจะมักจะกินใบที่แก่นะคะ หรือใบเต็มวัยนะคะ ใบอ่อนๆจะยังไม่กินนะคะ อาจจะไปแอบสิงอยู่ใต้ใบแต่เราอาจจะมองไม่เห็นนะคะ พอเขาเต็มวัยเขาจะมีลักษณะตัวเล็กๆนะคะ เหมือนผง ผงฝุ่นอะไรประมาณนี้ค่ะ สีดำๆสีขาวๆนะคะ ทำให้ใบด่างๆแบบนี้ค่ะ ก็ถ้าใช้สารเคมีก็เป็นออทุสนะคะ เดี๋ยวหนึ่งปักตะกร้าไว้ให้นะคะ เผื่อเพื่อนๆไม่รู้จักนะ ก็เอามาพ่นนะคะ ก็จะช่วยกำจัด ไรแดงได้นะคะ ส่วนเพี้ยไฟก็ใช้ Exalt นะคะ เดี๋ยวหนึ่งปักตะกร้าไว้ให้นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจที่จะหาพวกสารเคมีมาพ่นนะคะ อือฮึ กุหลาบเป็นพืชที่ต้องการดูแลอย่างใกล้ชิดจริงๆนะคะ ก็ถ้าคิดจะปลูกก็ต้องทำใจนิดนึงนะคะ ว่าเราอาจจะต้องเจออุปสรรคค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่แนะนำว่าให้ซื้อก็คือเลือกซื้อกุหลาบที่เหมาะกับสภาพอากาศของบ้านของเรานะคะ ที่อื่นปลูกสวยบ้านเราอาจจะไม่สวย แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าสวยหรือไม่สวยก็ต้องทดลองปลูกค่ะ วันนี้สำหรับโป๊บนะคะหนึ่งก็ลองปลูกที่จังหวัดปทุมธานีนะคะ สภาพอากาศโดยทั่วไปก็ เป็นที่ราบเนาะ แล้วก็เป็นที่ราบลุ่มนั่นแหละ แล้วก็ มีอากาศหนาว มีฤดูหนาวด้วยนะคะ ฝนก็ไม่มากเท่าไหร่นะคะ โดยรวมนะคะ ถ้าเกิดฤดูหนาวของเขาสภาพดอกนะคะ ถ้าเกิดเราบำรุงตั้งแต่ก่อน เข้าฤดูหนาว ก็สามารถที่จะเห็นดอกที่สมบูรณ์ top form ได้คล้ายภาคเหนือได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็พยายามเลือกนะคะสำหรับกุหลาบนะคะ ที่แตกยอดแตกตาดีๆเก่งๆนะคะ จะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยหายเหนื่อยเพิ่ม มากขึ้นค่ะ ถ้าเขาแตกยอดแตกตาดีเจริญเติบโตได้ดีก็จะแข็งแรงดีค่ะ โป๊ปก็เป็นหนึ่งสายพันธุ์นะคะ ที่หนึ่งมองว่าเขาถึงแม้จะโดนพวกเพี้ยไฟไรแดงหรือ โดนแมลงรุมเร้าแต่เขาก็ยังคงออกดอกอยู่เสมอนะคะ แล้วก็ยังคงแตกยอดแตกตาสร้างทรงพุ่มใหม่เสมอ หนึ่งว่าถ้าเกิดเขาโตได้เต็มที่นะคะ เขาก็สามารถที่จะ ทนโรคทนแมลงได้ดียิ่งขึ้นด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นสายพันธุ์หนึ่งนะคะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนคิดที่จะซื้อดอกกุหลาบให้แฟนในวันวาเลนไทน์นะคะ หรือให้คนที่เคารพหรือคนที่รักนะคะ ก็ลองดูได้นะคะ สายพันธุ์นี้แนะนำค่ะ ก็เป็นสายพันธุ์ที่สวยนะคะ โดยภาพรวมหนึ่งว่าสวยมาก แล้วก็กลิ่นหอมแรงนะคะ แล้วก็เลี้ยงง่ายนะคะ ไม่ยากเท่าไหร่นะคะ ลองหามาปลูกกันดูนะคะ สำหรับการตัดแต่งกิ่งนะ หนึ่งจะแนะนำดังนี้ค่ะ ถ้าอยากให้เกิดทรงพุ่มเยอะๆสูงๆนะคะ ก็อาจจะแค่เล็มปลายยอดเฉยๆก็พอตรงจุดที่ตาบอดเฉยๆก็ได้นะคะ แต่ดอกที่เกิดมาถ้าเกิดเราตัดตรงปลายยอดเนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยใหญ่นะคะ จำไว้เลยง่ายๆนะคะ ขนาดดอกจะใหญ่ก็ต่อเมื่อท่อน้ำเลี้ยงใหญ่ๆกิ่งใหญ่ๆ ดอกจะใหญ่ตามค่ะ แต่ถ้าเกิดปลายยอดรีบๆแค่ๆแกนๆดอกก็เล็กตามขนาดของก้านนั้นๆนะคะ แล้วก็ ดอกที่สมบูรณ์ที่สุดส่วนใหญ่จะออกจากกิ่งกระโดงหรือกิ่งสาขาที่ใกล้จุดที่ติดตากุหลาบพันธุ์นะคะ แล้วก็ถ้าอยากให้การตัดแต่งกิ่งครั้งนั้นนะคะ เป็นการตัดแต่งกิ่งที่ดอกออกมาสมบูรณ์ แนะนำให้ตัดลงมาตรงจุดที่สูงสุดนะคะ ของจุดที่อวบที่สุดของกิ่ง นึกออกไหมคะ นึกภาพออกไหม ค่ะ เราก็มาดูเทคนิคการตัดแต่งกิ่งกันนะคะ สมมุติว่า เราต้องการเพียงแค่ให้เขา ไม่สูญเสียธาตุอาหารนะคะ เราก็อาจจะเด็ดดอกทิ้งได้นะคะ แต่ถ้าอยากได้ดอกใหญ่ๆนะคะ แนะนำว่าให้ตัดตรงจุดที่อวบที่สุด ถ้าสมมติมีตาแบบนี้นะ ตาแบบนี้นะคะ ตาแบบนี้ ถ้าเพื่อนๆตัดนะคะ ตรงนี้ ดอกจะใหญ่ที่สุด เพราะว่าเขาอวบที่สุดนะคะ ช่วงนะคะ ตรงนี้นะคะ ช่วงที่ห่างระหว่างตรง ตานะคะ กับในส่วนของ กิ่งที่เราตัดเนี่ย ตรงช่วงเนี้ย ให้อยู่ประมาณห้ามิลลิเมตรนะคะ อ่าฮะ ห้ามิลนะคะ แล้วก็ให้เฉียงไปทางเนี้ย สี่สิบห้าองศา นะคะ เพราะว่าเวลาฝนตกนะคะ หรือโดนน้ำนะคะ น้ำมันจะไหลไปอย่างนี้ มันจะไม่มากองอยู่ตรงตาตรงนี้ ถ้าน้ำกองอยู่ตรงนี้ตาจะเน่าค่ะ แล้วก็ถ้าเราตัดตรงนี้นะคะ ดอกก็จะเล็กกว่า เพราะว่าช่วงเนี้ยมันจะ อวบน้อยกว่าเนาะ แต่บางทีก็อาจจะเป็นต้องตัดตรงนี้ เพราะว่า บางทีตรงตาตรงเนี้ย มันอาจจะหันเข้าทรงพุ่มถูกไหมคะ ทรงพุ่มบางทีพุ่มเขาอยู่ตรงนี้ อย่างนี้ ถ้าหันมาอย่างเงี้ย เราจะไม่นิยมตัดกันนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ กิ่งเนี่ยมาพันอยู่ข้างใน แล้วก็ไม่ไม่สวยงาม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งจะดูแลยากค่ะ อาจจะได้ดอกที่ไม่สวยงาม เพราะเขาจะโดน โดนใบของกิ่งอื่นบัง แล้วก็ดอกจะไม่ใหญ่ค่ะ เราจะนิยมตัดตรง ตาที่ออกไปนอกทรงพุ่มนะคะ แล้วก็ ตรงจุดที่ อวบที่สุดนะคะ ประมาณนี้นะคะ สำหรับ ช่วงไหนที่อยากพักต้นนะคะ ไม่อยากให้เขาออกดอก เราก็สามารถทำวิธีนี้ค่ะ ก็คือเวลาเขาออกดอกเป็นดอกตูมๆเล็กๆนะคะ หรือยอดนะคะ เราก็สามารถเด็ดออกก่อนได้เลยนะคะ เพื่อให้เขา เจริญเติบโตมีแต่ใบกับกิ่งเท่านั้นนะคะ การพักต้นนะคะ ก็จะช่วยให้เขาเจริญเติบโตได้ดีสำหรับในกรณีต้นกุหลาบที่อายุน้อยๆนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นกุหลาบต้นใหญ่ๆ หรือพันธุ์ใหญ่ๆ หรือเอ้ยโทษทีกุหลาบที่อายุเยอะๆแล้วเราไม่จำเป็นต้องพักต้นบ่อยก็ได้ค่ะ สามารถปล่อยได้เลยถ้าซื้อมาแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเพิ่งเปลี่ยนกระถางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะพักต้นเขาหน่อย ก็อาจจะเด็ดดอกของเขาทิ้งไปให้หมดก่อนสักรอบหนึ่งนะคะ ถึงค่อยปล่อยดอก แต่ถ้าเกิดต้นเล็กๆอยู่เนี่ยแนะนำว่าให้งดดอกสักประมาณ สองถึงสาม รอบนะคะ จะทำให้ต้นเขาเจริญเติบโตได้ดีกว่า การที่เราปล่อยให้เขาเกิดดอกอยู่เรื่อยๆตั้งแต่เขายังต้นเล็กๆค่ะ แล้วปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่อยากจะบอกเพื่อนๆไว้ก็คือว่ากุหลาบ พันธุ์นะคะ ที่เราปลูกกันเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะ ปลูกโดยการติดตากุหลาบพันธุ์นะคะ อาจจะหนึ่งถึงสองตานะคะ ตรงนี้เขาเรียกกะโหลกนะคะ ถ้าสมมุติว่า กะโหลกนะคะ กะโหลก ถ้าสมมุติว่ามีกิ่งอื่นๆที่เกิดขึ้นใต้นะคะ นี่ใต้ ใต้ของตากุหลาบพันธุ์นะคะ ตรงนี้นะคะ หรือเหนือขึ้นไปตรงนี้นะคะ ให้ตัดออกเลยนะคะ ถ้าเราเก็บไว้เนี่ย อาจจะทำให้ตากุหลาบพันธุ์เนี่ย เจริญเติบโตได้ไม่ดี ถูกแย่งอาหารไปนะคะ ไอ้กิ่งพวกเนี้ยที่เกิดขึ้นมาอาจจะเกิดจากทางรากขึ้นมาอย่างนี้ก็มีนะคะ เขาเรียกว่า กิ่งกุหลาบป่า ค่ะ นี่เป็นเทคนิคการดูนะคะ ถ้าสมมุติว่ามันเกิดตรงจุดที่เราไม่มั่นใจนะคะ เทคนิคหนึ่งที่สามารถเพื่อนๆทำได้ก็คือเอาใบนะคะ ของกิ่งที่เกิดจากตากุหลาบพันธุ์น่ะ มาเทียบกับไอ้ใบของไอ้กิ่งที่เราสงสัยว่าเป็นกิ่งกุหลาบป่าหรือเปล่าค่ะ อันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆในการดูกิ่งกุหลาบป่านะคะ สำหรับการตัดแต่งกิ่งนะคะ ก่อนตัดแต่งทุกครั้งควรจะพ่นด้วยแอลกอฮอล์ก่อนนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดมีการตัดกิ่งตัดแต่งกิ่งข้ามกิ่งนะคะ ก็แนะนำให้ พ่นแอลกอฮอล์ก่อนทุกครั้งนะคะ เพื่อฆ่าเชื้อโรค เพื่อป้องกัน โรค ไดแบ็กด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ตัดไป สี่สิบห้า องศา พยายามเลือกกรรไกรที่คมๆหน่อยนะคะ กิ่งเขาจะได้ไม่ช้ำนะ แล้วก็ตรงช่วงที่ ระหว่างตานะคะ ก็ เหลือไว้ก็เหลือประมาณสักห้ามิลค่ะ หรืออาจจะเหลือมากมากกว่านั้นก็ได้นะคะ ค่อยมาตัดออกอีกทีนึงก็ได้ ถ้าเกิดว่าตรงจุดนั้นมันเป็น dieback นะคะ กับการตัดแต่งกิ่งนะคะ แนะนำว่าให้ตัดแต่งกิ่งช่วงปลายฝนต้นหนาวนะคะ ถ้าเป็นฤดูร้อนไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะคะ จะใช้วิธีการเด็ดดอกทิ้งเฉยๆนะคะ แล้วก็ค่อยมาบำรุงกันอีกทีหนึ่งช่วงปลายฝนต้นหนาวนะคะ ส่วนหน้าฝนก็อาจจะเพียงแค่เด็ดดอกทิ้งแล้วก็พับกิ่ง ถ้าเกิดว่าเป็น dieback จะไม่ค่อยใช้กรรไกรตัดเท่าไหร่นะคะ อันนี้เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งที่ฝากให้เพื่อนๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็คงจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์หัวใจดวงนึงให้หนึ่งหน่อยนะคะ มีข้อสงสัยใดๆก็ฝากไว้ได้ค่ะ ในคอมเมนต์นะคะ เดี๋ยวหนึ่งจะมาตอบให้นะคะ หรือจะไปถามที่แฟนเพจเกษตรริมรั้วบ้าน Garden Corner ก็ได้ค่ะ วันนี้ก็ไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ